ช่ไหมหนูก็มองว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น แล้วหนูก็กลับมาสักพักหนึ่งหนูก็มองอีกว่า เอ๊ะอยู่ถูก mark ไหมนะแค่นั้นเลย
อ๋อ
แล้วคือ คือแบบพอหนูเห็นคลิปอะหนูยังตกใจอยู่เลยว่าโอ้ตาดุมากๆอะไรอย่างเงี้ย หนูก็แบบ โอ้ my god แบบแต่ก็รอวันนี้ละค่ะ รอว่าจะแจ้งชี้แจงทุกคนว่า เรื่องมันเป็นอย่างนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ย หนูเป็นคนใจดีนะคะ ทุกคนใจเย็น
ก็คือออมยืนยันว่ามันไม่ใช่การมองแรงแบบไม่พอใจใช่ไหมคะ
ๆอะ
ทางอ้อมมาเลย
มันไม่ใช่การมองแรงค่ะทุกคน มันคือการงงนะคะ คือตอนนั้นที่ออมยืนอยู่อะออมแทบไม่ได้คิดอะไรเลยด้วยซ้ำจนมาเห็นคลิปอะหนูถึงถึงรู้ว่าสายตาที่ออกมา มันเป็นแบบนั้น
ตกใจไหมเพราะเห็นสายตาเราในคลิปตอนนั้น
แบบอุ๊ยน่ากลัวมากๆเลยอะค่ะอย่างเงี้ย เออแต่ว่าไม่มีไม่มีใครผลักใครไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
อ่า
ไม่ได้รู้สึกว่าโดนผลัก ไม่ได้รู้สึกว่าเซหรืออะไรเท่าไหร่เลย เออ ใช่
คือเป็นคอมเมนต์แบบ
คือฟังนะคอมเมนต์แรงมากอ่านแล้วแบบ <laughs> นอยก็นั่งนอยกันอยู่ค่ะ ก็ตอนนั้นอยู่กับพี่ช่างผมพอดีก็นั่งนอยกันอยู่ว่าแบบแย่ทำไมคนเขามองเราแบบนั้นทำไมคนถึงตัดสินคนคนหนึ่งจากคลิปแค่แบบไม่ถึงห้าวินาทีด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะบอกว่าเราอย่าเพิ่งตัดสินใคร ถ้าเราไม่ได้รู้จักเขาจริง ๆ แล้วก็สิ่งที่พิมพ์ลงโซเชียลก็อยากให้คำนึงไว้เสมอว่ามันจะมีคนเห็นเสมอ คุณพิมพ์แล้วคุณลืม แต่ว่าคนที่อ่านมัน มันอยู่ข้างในตลอด
คอมเมนต์ไหนที่ออมรู้สึกไม่สบายใจเลยอะคะ
โอ้มันมีหลายคอมเมนต์ หนูอ่าน หนูอ่านได้แค่สามอันหนูพอเลย
เออ
อันแรกพอทน อันสามพอเลย
หลังจากนั้นก็ไม่อ่านอีกเลยเหรอ
ไม่อ่านอีกเลย ใช่ค่ะ
เหตุการณ์ครั้งนี้มัน
เพราะว่ามันแรงเพราะว่ามันแรงเรารู้สึกแบบมันบั่นทอนหรือเปล่า
มัน มัน อ๋อ หนูแข็งแกร่ง หนูแข็งแกร่งอยู่แล้ว หนูมีเพื่อน หนูมีพ่อแม่ หนูมี เอ่อ พี่พี่ทีมงานที่รู้อยู่แล้วว่าหนูเป็นคนยังไง คนที่ทำงานกับหนู อาจารย์หนู เพื่อนหนู เจเจ แม่ รู้อยู่แล้วว่าหนูเป็นคนยังไง หนูก็ไม่กลัวอยู่แล้ว
เหตุการณ์ครั้งนี้มันให้ประสบการณ์อะไรกับเราบ้าง
บอกว่าทำตา soft ๆหน่อย
ทำยังไง
ทำยังไงทำยังไงอันอันอันอ่า
ทำยังไงไหนไหน เออ อันนั้นมันตื่นตา
แล้วคืออะตอนนั้นจะเมาให้ฟังว่าตอนนั้นหนูตื่นเต้นมากเพราะอะไรรู้ไหมก่อนหน้านี้เดินแบบมาใช่ไหมแล้วแบบมันต้องสะบัดกระโปรงแล้วแบบนอยอะสะบัดกระโปรงไม่ขึ้นน่ะ
อ๋อ
ยังไม่หายตื่นเต้นเลยแล้วคือแบบวินาทีต่อจากที่แบบคนหาว่าหนูมองแรงหนูยังไงรู้ปะบ๊ายบายค่ะแฟนคลับ
อ๋อ
หนูก็ไม่รู้เจตนาคนที่ตัดมาลงเหมือนกันว่าเขาต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนตอนนี้คือต้องซ้อมหน้ากระจกเลยไหมออมทำตาหวานหวาน
เอาไปซ้อมซ้อม
ซ้อม
เวลา
ซ้อม
ทำตาหวาน
แบบสมมติเกิดอะไรขึ้นอ๋อ
เออทำตาหวานตากระจก
อ่า
เออ
นั่นแหละค่ะไม่มีอะไรไม่ได้คิดมากคิดมากแค่คืนเดียวแล้วก็หายแล้วค่ะ
อ่า อืม
ใช่
จังหวะนั้นน่ะ
หลิงเป็นห่วงออมไหม
หลิงเป็นไงตอนจังหวะนั้นจริงๆแล้วเหตุการณ์นั้นเกิดอะไร
อ่า
เออ
เป็นยังไง
ค่ะจริงๆตอนนั้นคือกำลังจะถ่ายถ่ายภาพคู่กับผู้บริหาร ค่ะของของของงานจริงๆพี่เขาไม่ได้มีเจตนาไม่ดีเลยหลิงเชื่ออย่างนั้นแล้วหลิงก็อาจจะขยับตัวไปแหลก ไปไปชนน้องออมอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยที่ไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ เอ่อทีมงานจริงๆทีมงานก็คือทำหน้าที่ของทีมงานนั่นแหละ
ใช่
ใช่ค่ะไม่ได้มีเจตนาไม่ดีหรือว่าใดๆส่วนน้องออมก็ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีเพราะว่าน้องออมเองก็เป็นเป็นเด็กน่ารักสำหรับเราใช่ก็ก็อาจจะมีกังวลเรื่องแบบการแสดงนิดหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริง
หรือว่าตอนตอนนั้นออมก็จะตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น
ใช่ ใช่ก็อาจจะยัง จิต
คือตอนนั้นตอนนั้นหนูหนูแบงมากเลยอะคือแบบเออเกิดอะไรขึ้นนะถูกมากไหมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออจิตยังลอยอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช
หรือว่าเราเป็นห่วงพี่เขา
แค่นั้นเลย
่
ด้วยในใจว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นกับพี่เขาหรือว่าอะไร
หนูไม่รู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้น <laughs> แบบอ่ะเจเจ๊ขยับมาเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เป็นห่วงเป็นห่วงกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะก็รู้สึกถึงความเซนั่นแหละค่ะนิดเดียวไม่ไม่เยอะเลย
เออ
ทางผู้จัดเขาได้ติดต่อมา
พอหลังจาก ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นก็คือพอพี่เขาขยับมันก็ไม่ได้มีอะไรต่อ
ใช่แล้วพวกหนูก็คือหันมา bye bye พี่ๆแฟนคลับต่ออืม
ทางผู้จัดได้มีการติดต่อมาคุยถึงเรื่องนี้
ไม่ไม่ไม่ต้องติดต่อก็ได้เพราะว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เออ
เออหลังบ้านรักกันดีกันทุกท่านนะคะ พี่ๆสตง staff อะไรก็คือเรา
อืม
ปกติมากๆไม่เขาไม่ได้ดันเขาไม่ได้อะไรเลยด้วย
ทั้งออมกับทั้งพี่เขาคือเหมือนแบบโดน โดนโจมตีแบบทั้งสองฝั่ง
อืม
พี่เขาโดนโจมตีด้วยเหรอคะ
ใช่
บางคนก็มอง
จริง
คือเขาเป็นการ
ว่าแบบผลัก
ๆ
ขับขับ
ออมคือแบบ
จริง
ขับ
ผลักเราอะไรอย่างงี้
มันมีหลายกระแสอะลูก
ๆครับจริงๆเข้าใจทั้งสองฝ่ายเลย
มันมีหลาย
อืมใช
ทั้งฝ่ายที่รัก่เราเอ็นดูเราแล้วก็ทั้งฝ่ายที่แบบมีมีมุมมองที่แบบว่า
ใช่ เข้าใจผิด
เข้าใจเรา
ตามคลิปอะไรอย่างเงี้ยมันคือมันก็มองได้หลายแบบอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าถ้ากระทบคือถ้าถ้าพี่เขาเห็นคอมเมนต์หรือว่ามีกระทบพี่เขาเราก็ต้องแบบขอโทษด้วยเราไม่มีเจตนาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหลิงเข้าใจทุกฝ่ายเลยเพราะว่าหนึ่งคลิปเราสามารถมองได้หลายมุมมาก
ใช่ค่ะ ขอโทษด้วยค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ก็ก็ต้องขอโทษพี่เขาด้วยส่วนพี่เขาหลิงเข้าใจมากที่เขาทำตามหน้าที่ของเขา
ค่ะ เขาทำตามหน้าที่ อืม
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนี้เวลาออกงานเราจะต้องแบบมันจะทำให้เราเก่งไหมลูกเราจะทำอะไรยังไงแบบมันอาจจะโดนจับจ้องอีกรอบอะไรแบบนี้
เมื่อกี้
เป็นเรื่องไง
คือกลัวมากเมื่อกี้ยืนมั่นเลยนะ ใครห้ามใครห้ามมาเซนะ ยืนมั่นเลยตะกี้เนี้ยกลัวมากก็คือกลัวกลัวว่าคือพอเรามาอยู่
สรุปคนที่ทำคือหลิง
แล้วแล้วประเด็นคือคือเวลาเหมือนพอเรามาอยู่ในที่ที่มันมีแสงอย่างเงี้ยเราก็ต้องเอ่อยอมรับว่ามันจะมีหลายๆอย่างถาโถมเข้ามาเราก็ระวังตัวไว้ก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่ว่าระแวงหรือว่าอะไรแต่ก็คือเราจะ ตั้งใจแล้วก็พยายามระวังตัวให้มากที่สุดเพื่อป้องกันการเข้าใจผิด